ครับมาดูการเช็คฟิวส์ครับ
โอ้ให้เขา
เช็คไปเถอะพี่ นิดนึงไม่ต้องอายอายทำไมเยอะแยะ
อะไร อันนี้คอมแอร์
คอมแอร์นะ
คอมแอร์ตรงนั้นสตาร์ทกับตรงนี้คอมแอร์วะข้างนั้น
จะกระซิบทำไมพี่พูดให้FC ได้ฟังด้วย
นะมันเชื่อมอะไรคอมแอร์วะ ปิดก่อน
มาดูใกล้ๆฮะนี่ครับอุปกรณ์พิเศษ สำหรับเช็คไฟนะครับนี่ฮะ
อันนี้ไม่รู้สามตัวนี้คืออะไรไม่รู้
เปิดสวิตช์เปิดให้สุดเลย
นี่อันนี้ต่อกาว ต่อไฟไฟมาไหมจึ๊ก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 
เปิดสุดแล้ว ไม่มันมีมาสามขา
มันคืออะไรวะ
เนี่ย
อันนี้ตัวอะไรดับเนี่ย
ไหนไม่เห็นมี mark ตัวโอ้มีตัวเดียว
สองคู่หน้ามา
นี่ไฟมาก็จะขึ้นไฟตรงนี้นะ ไฟตัวไหนดับเนี่ย
ไม่มีเนี่ยคือตัวนี้ไม่มีขา
ไม่มีมา ลองถอด ออกมาดูขาดปะ
นี่ไฟอะไรขาด
ไม่รู้เหมือนกันอ๋อไอ้นี่ไดสตาร์ท
เช็คดู อ๋อนี่ ไดสตาร์ท
เหี้ยข้างใน
ถอดออกมาทั้งแผงเลย
อ๋อที่ว่าดับไม่ได้นะ คันนี้ใช่ไหม ดับแล้ว
เดี๋ยว
สตาร์ทไม่ได้นะ
เดี๋ยวไว้ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวไหนบวกวะ
นี่บวกของนี้
จีครับจีดูไฟ
มา
มี
มาโอเคไม่ขาดนะครับ
จบ
การเช็คฟิวส์นะครับ โอเคนะครับไม่ขาดนะครับ
ตัวไหนวะเนี่ย
จึ๊ก โอเคไม่ขาดครับ
ช่วยกันงม
ไล่เช็คไปหมดแล้ว
ช่วยกันงมเอา ไม่ขาด
ไม่ขาดครับ
มีขาด
ตัวไหนก็ไม่ขาดตัวไหนก็เช็คแล้วไม่ขาด
ที่มันเขียนว่าระบบสตาร์ท
ไม่ขาด
ลองถอดออกมากัน
ดูครับ วิธีการเช็คนะครับ เราจะไล่หา จุดที่มันขาดจนได้นะครับ อันนี้ก็เป็น Isuzu นะครับ
เราลองบิดสตาร์ทดิ
สูตรฝาทอง
บิดยัง บิดลองบิดดู บิดปล่อยบิดปล่อย โอเครีเลย์ไม่ทำงาน
รีเลย์ไม่ทำงานนะครับ รีเลย์อู้ใช่ไหมครับพี่
เอาลองใส่ฟิวส์แล้วลองบิดสตาร์ท ทำ
ทำงานมาอยู่ ได้ยินเสียงไหมครับ
เป็นรีเลย์ตัวนี้ว่ะรีเลย์สตาร์ทเนี่ย
เมื่อกี้พี่เปิดรีเลย์แอร์ใช่ไหมตัวนี้ที่เปิดที่มันดังตึ๊กตึ๊กตึ๊กปิดแล้ว
มันดังตัวนี้
ลองสับกันดิ
สอดกันได้ไหม
สับได้
มันเท่ากันหมดอ่ะ
สับได้
เดี๋ยวเราลองบิดสตาร์ทใหม่ดูว่าตัวไหนแน่
อะไรติ๊ก
ตัวกลางสลับเลย
กลางตึกตึก เป็นตัวนี้เนาะ ใช่ไหม
ใช่
เราจะสลับเลยนะครับ
สลับรีเลย์นี่แหละช่างมัน รีเลย์ไม่ต้องใส่
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว
เสียบคืนเลยงั้น เอาไฟมานี่ ดูดิ คือ มาเนี่ย โอ้เราก็จอดสักคืนเลย
จอดสมิธชิดเลยนะฮะ เดี๋ยวมาเช็คต่อครับ
มี
มา ใช่ไหม มานี่กับตัวกับแจ็คไหนแจ็คกับตัว
ไม่ใช่ไอ้นี่ เอาลองบิดสตาร์ท
เอาเลย
อ่ะ ไม่มา
ไม่มานะครับไม่ติดนะครับ
อันนี้กับตรงไหน
ตรงนี้ตรง
โซลินอย
โซลินอย ไม่เกี่ยวกับใดละ
สายขาด ไฟไม่มา
สายขาดก็มีส่วน
โอเคครับกลายเป็น งานลานเบียร์แล้วครับ งานช้างครับ
เนาะ
Festival
ไล่เนี่ยก็ฟิวก็มารีเลย์ก็ทำงาน
โอ้กลายเป็นงานช้าง
ไฟแช่ก็มี
Festival แล้วฮะ คลิปนี้สำหรับการเช็คไฟนะครับ เดี๋ยว ต่อไปมาดูกันต่อกันเลยครับ EP หน้าครับและคลิปนี้สวัสดีครับ
ไม่มีอะไรขาดเลยใช่ไหม